วันนี้ผมต้องใช้ สมาธิอย่างมากนะครับในการอยู่กับผู้ชายอารมณ์ดีคนนี้นะครับคุณตูนบริบักษ์คุณตั๊กบริบูรณ์
เจ้าพ่อไอทีนี่เจ้าพ่อหมอนวดนี่ เอาสักคนไหม
ในภาพเนี่ยคุณบอกได้ใช่ไหมว่าเป็น iPhone รุ่นไหนฮะ
เป็น iPhone นั่นแหละ
เลขรหัสอะไรดูช้อยด้วยบริษัทเทคโนโลยีใด ไม่ใช่สัญชาติญี่ปุ่นครับไม่ยากใช่ไหมคุณตั๊ก
ผมสามารถจะขับรถไปรับของเลยได้ป่ะฮะ โทรถามดีกว่า
เตรียมใครไว้วันนี้
ป้องณวัฒน์ดูครับคุณบอลเชิญยิ้มฮะ
เอางั้นเหรอ
พี่นีโน่ดีกว่าคุณจ๊อบนิธิดีกว่าพี่เล็กฝันเด่น
โอ้โหสุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เล็กป่ะฮะ
ไม่ใช่เบอร์คุณเล็กครับไม่ใช่เบอร์คุณเล็กครับ
ไม่ใช่นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ
ไม่ใช่เบอร์เขาเลยโอ้โหนี่หนักกว่าโทรแล้วไม่รับนะเนี่ย
โอ๊ตปราโมทย์ดีกว่า
มีอะไรให้น้องรับใช้ครับ
สบายดีป่ะสบายดีป่ะ
โอ้ยมัน30 วิพี่ตั๊ก
เปิดกระจกอะมึง search ดิ
นาฬิกาการมินอ่ะไม่เป็นไรพี่ตอนผมไปออกรายการเขาผมก็ดูโง่เหมือนกันผมก็ดูโง่เหมือนกัน
โอเค
เออไม่เป็นไรหรอกคนฉลาดคนเดียวก็คือพี่หนุ่ยแล้วก็ทำรายการเขาฉลาดอยู่คนเดียวน่ะ
บิลิฟมาลูกมาลองเดาดูครับผม ตื่นยังครับ
นานี้
ผมตอบเองอะ
เป็นคำตอบที่
ผมเคยคิดนะว่าผมเนี่ย จะแทงเมีย
ไม่เอาสิจะไปแทงเขาได้ไงเรา
ผมแทงมาหลายปีแล้วพี่เมื่อคืนนี้ผมก็แทง